เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางแค ค่ายน้องใหม่ไฟแรง Flock Into โดยคุณณัฐสิทธิ์วีนาซีมูทู เจ้าของแบรนด์ไพ่อินเดีย มายาสักติ และคุณสมเกียรติทวีสิทธิ์ บอล จี วาย บี ผู้จัดซีรีส์วายได้เฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่กับโปรเจกต์ บี เอ็ม จี Flock into Be My Gangstar คุณคือรายต่อไปที่จะโดนหมายหัว การคัดเลือกให้เป็นตัวท็อปสายบันเทิง gen ใหม่ มารวมเป็นส่วนหนึ่งกับแก๊งสตาร์ทราบไปกับความสนุกโชว์ความสามารถ เติมเต็มความฝันของคุณในวงการบันเทิง พร้อมเสิร์ฟคอนเทนต์ภาพยนตร์ ซีรีส์ ร้องเต้นเล่นดนตรีไปกับชาวแก๊งสตาร์ โดยมีเหล่าคณะกรรมการมากความสามารถในวงการบันเทิงร่วมตัดสิน สำหรับผู้ที่คว้าแชมป์ BMG Project สองพันยี่สิบห้า Flock into Be My Gangstar ก้าวสู่เส้นทางการเป็นนักแสดงหน้าใหม่ได้แก่ ก้านตองมานิตา และคอมแบทพานุมาตร นอกจากนี้ยังมีนักแสดงรุ่นพี่จากซีรีส์วายอาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอรอตเตอรี่ด็อกเตอร์ และนักร้องรับเชิญ ชีต้าชนพิพัฒน์พจี ศิลปินจากค่าย Play S Connect มาร่วมงานพร้อมโชว์มินิคอนเสิร์ตอีกด้วย
ก็ สสำหรับงานวันนี้กับเมื่อวานกับวันนี้นะครับ มันก็เป็นงานที่แบบเราคัดคนที่เก่งจริงๆนะเพื่อจะปั้นให้เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับเอเชียเลยนะครับ ก็จะมีทางพี่ประเสริฐนะครับ มาช่วยประกบดูเด็กๆของค่ายเราด้วยค่าย Flock Into ของเรานะครับ ให้ไประดับบอลิวูดเลยหรือก็ทำงานร่วมกับบอลิวูดหลาย ๆ งานนะครับหลาย ๆ โปรเจกต์ก็จะมีการที่รวมกับทางบอลิวูดหรือว่ากับค่ายหนังต่างๆนะครับ มาช่วยกันดูเด็กของเราให้ให้มีความเข้มแข็งพัฒนาไปสู่ก้าวกระโดดได้เลยครับ แล้วก็พี่ประเสริฐมีอะไรจะพูดไหมครับ
ครับ ก็เป็นก้าวเล็กๆก้าวแรกกันนะฮะที่เราจะพยายามจะทำตรงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ บี เอ็ม จี และก็สปอนเซอร์ทุกฝ่ายนะฮะที่สนับสนุนโครงการนี้นะฮะก็เรามีความเชื่อมั่นว่านะฮะนักแสดงในประเทศไทย แล้วก็รูปแบบของการแสดงรายการภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสและมีตลาดในประเทศอินเดียนะก็ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจกันทำงาน แล้วก็ทำให้สำเร็จครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ในฐานะรุ่นพี่นักแสดงนะคะคืออิงก็มองว่านี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีค่ะ ที่ทำให้เด็กๆรุ่นใหม่นะคะ สามารถที่จะก้าวเติบโตนะคะ แล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างได้อย่างดีค่ะ แล้วก็เราก็มองเห็นว่าเด็กไทยเราจะก้าวไปสู่อนาคตเอ่อก้าวสู่ international ในอนาคตด้วยค่ะ
ก่อนอื่นก็วันนี้ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะครับที่ สละเวลาบางคนบางท่านถึงสองวันเลยนะครับเพราะว่าเราคัดกันอย่างเข้มข้นนะครับรับสมัครทั่วประเทศแล้วก็ขอยินดีกับน้องๆที่ได้รับตำแหน่งทุกคนนะครับก็ บี เอ็ม จี ก็ทุกคนการันตีว่ามีงานแน่นอนแล้วก็จะผลักดันน้องๆสู่สากลนะครับ
ก็ดีใจมากครับเวลาเตรียมงานก็หนึ่งเดือน แต่ว่าน้องๆที่เข้ามาในโครงการเนี่ยก็มีแต่แบบคุณภาพที่ตามที่เราตั้งใจทุกคนเลยครับแบบ ตัดสินแบบว่าลำบากใจมากครับไม่อยากตัดใครเลยแต่ว่าทุกคนก็มีออร่าทุกคนเลย แล้วก็จะเก็บอ่าทุกคนที่เขารอบลึกๆเนี่ยไว้เพื่อจะมีงานป้อนเราก็จะเรียกน้องมาก่อนเลย ก็มั่นใจได้ได้เลยว่ามีงานให้ตลอดแน่นอนครับก็ตอนนี้ก็จะมีอ่าซีรีส์ อ่าวายสี่ภาคนะครับซีรีส์ยูริหนึ่งเรื่อง แล้วก็มีภาพยนตร์ที่มีบทอยู่แล้วหลาย ๆ เรื่องเลยครับเราก็จะเตรียมอ่าพัฒนาโปรเจกต์ให้มันสำเร็จนะครับแล้วก็เตรียมน้องๆที่ได้รางวัลเนี้ยเข้าทุกโปรเจกต์เลยครับ
ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นการคัดเลือกที่ค่อนข้าง เหนื่อยอยู่พอสมควรค่ะ เนื่องจากว่าคือน้องๆแต่ละคนก็คือพกความสามารถมากันค่อนข้างที่จะทำให้เราเลือกยากเนาะแล้วก็แต่ละคนค่อนข้างคุณภาพคับคับแก้วกันอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็เราอาจจะเอามาแบบปรับปรับเปลี่ยนหรือปรับแต่งนิดหน่อยก็คือน้องก็สามารถที่จะแบบ ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงไทยได้อย่างดีเลยอะค่ะ
เป็นคณะกรรมการนะครับ ก็ที่จริงแล้ว ถ้าถ้าตามกติกานะครับ ไม่มีกำหนดไม่อยากตัดใครออก ที่จริงอยากเก็บน้องๆไว้ทุกคนครับเพราะว่าที่จริงแล้วส่วนหนึ่งอยากก็พยายามบอกน้องๆนะว่าเราคือมารวมกันแล้วก็พยายามมีมิตรภาพต่อกัน รวมกันเป็นทีมสุดท้ายจะดันของคนเดียวแน่นอน ก็ฝากฝากให้น้องๆรักกันทุกคน
ก็เราก็เตรียมพัฒนาโปรเจกต์หลาย ๆ โปรเจกต์เลย มีทั้งจากทททอะไรเงี้ยครับที่เราไปพูดคุยไว้มีโปรเจกต์สี่ภาคอะไรเงี้ยครับเราก็จะทำให้เป็นซีรีส์ต่อเนื่องกันไป มีซีซั่นมีรายการที่เป็นซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองซีซั่นสามเตรียมไว้หมดเลย ก็คือจะมีพัฒนาโปรเจกต์เป็นระยะหลายหลายปีเลยให้น้องๆเขามาร่วมกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องพัฒนาปีต่อไปให้มีรุ่นน้องเข้ามาด้วยเนี่ยรุ่นพี่ก็ผลักดัน เป็นการที่แบบรายการต่อเนื่องยาวเลย
ครับ แล้วก็ขอบอกนิดนึงก็คือจะได้เล่นซีรีส์อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอ ซึ่ง on air ทางช่องเจ็ดปลายปีนี้ครับ อันนี้คือเป็นที่ ได้เล่นเลยเดี๋ยวจะหนึ่งในสิบคนเนี้ย
การันตีแน่ๆ
จะได้รับคัดเลือกก็ต้อง casting กับผู้กำกับ ว่าคนไหนที่ตรง character ที่สุด
ครับ สวัสดีครับ ชื่อชิต้านะครับ ชมพิพัฒน์พจีครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับ เรื่องเสิร์ฟรัก Lucky Love นะครับ แล้วก็มีเพลงนะครับ ชื่อเพลงว่าโปรรับเฉพาะคุณนะครับผม
สวัสดีครับผมแคมป์คุณาทิพย์นะครับ ตอนนี้ก็มีผลงานอาการเป็นยังไงไหนบอกหมอนะครับ ตอนนี้รับบทเป็นตุลานะครับ ตอนนี้ก็ pilot ออกไปที่เรียบร้อยแล้ว รอติดตามได้ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมจิมมี่เจตเมธนะครับ เล่นซีรีส์เรื่องอาการเป็นไงไหนบอกหมอนะครับ รับบทเป็นไต้ฝุ่นนะครับผมเล่นคู่กับโตลานะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม
ครับสวัสดีครับผมบาสการันนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ครับอาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอนะครับรับบทเป็นกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมจิก้าณัฐนนท์นะครับผมก็มี ตัวละครลับแล้วกันอ่ายังไม่เฉลยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่าคนที่มาร่วมงานในนี้เนี่ยเยอะมากนะครับก็รู้สึกดีที่ได้มาเห็นว่าเออน้องๆเขาตั้งใจในการที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ บี จี เอ็ม นะครับ
ครับก็ หลังจากที่ได้ดูน้องๆนะครับ ก็ กรรมการต้องบอกเลยว่าหนักใจมากๆ เราก็หนักใจแทนกรรมการเหมือนกันนะครับ ว่าว่าน้องๆเนี่ยพกความสามารถกันมาแบบว่าล้นมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ปล่อยเป็นที่ให้กรรมการไปว่าเขาได้ตัดสินเรียบร้อยแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ เชื่อว่าน้องๆเนี่ยครับในหนึ่ง ทั้งหมดเลยที่ได้รับรางวัลเนี่ยครับก็อาจจะเป็น อาหนึ่งในตองอูก็ได้ในเกี่ยวกับนานักแสดงของพวกเรา
อ่า
แล้วก็อาจจะได้มีโอกาสมาร่วมซีรีส์กับพวกเราด้วย
แสดง
เฮ้ยแต่ผมเลือกทุกคนนะ
อ่า ทุกคนเลยเออ
เฮ้ย
ทุกคนเลยอ่ะ
แต่ว่ารับรองว่าปังแน่นอนทุกคน เออ
แล้วพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะพวกเราเนี่ยได้เตรียมโชว์ สุดพิเศษมาโชว์เป็นที่นี่ครั้งแรกครับให้กับน้องๆแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ได้มาร่วมงานนะครับก็ค่อนข้างตื่นเต้นแต่ก็ผ่านไปด้วยดีครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจด้วยนะครับผม
ครับ ครับ
ก็อยากให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะครับถึงแม้ว่า ขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้รับเลือกนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ พี่เชื่อว่าเออโอกาสมันจะมีของเราเองนะครับในวันข้างหน้านะครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ให้กับน้องๆทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าผู้ที่ได้รับการคัดเลือกหรือว่าไม่ได้รับนะครับ เชื่อว่าทุกคนนะครับสักวันหนึ่งนะครับก็จะเป็นวันของพวกเรานะครับ ผมก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ
ใช่ครับพัฒนาฝึกฝนตัวเองครับไปถึงฝั่งฝันนะครับทุกคน
ครับสู้ๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผม
สวัสดีค่ะ ก้านตองมานิตาเคหาวิทย์ค่ะ ผู้ชนะเลิศฝ่ายหญิง โปรเจกต์ บี เอ็ม จี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจัสมินนะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ บี เอ็ม จี สวัสดีค่ะ อิมเอมเบญญาภาติยาพันธ์ค่ะ รองชนะเลิศอันดับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธิตาพรประการนะคะ ชื่อเล่นชื่อไข่มุกค่ะ เข้า top five ค่ะ สวัสดีค่ะ การสริสาอักษรสิรินะคะ เข้า top five ค่ะ
สวัสดีครับ คอมแบทนะครับพานุมาตรแข็งแรงดีผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งครับผม
สวัสดีครับไอซ์ธนภูมิโรจนาครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ชัยชนะครับฮีโร่ครับรองชนะเลิศอันดับสอง สวัสดีครับชื่ออสิทธิ์โอเคครับ เป็นหนึ่งใน
ครับผมก้องนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน ผู้ที่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ครับ
ค่ะก็วันนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสหนูในวันนี้ค่ะ ก็ตลอดการเก็บตัวสองวันที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสหนูนะคะ
ครับก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มายืนตรงนี้ครับ ได้มีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงครับผม
ก็ หนูหนูเห็นผ่าน Facebook ค่ะ ก็เลยแบบว่ามีโอกาสเข้ามาแล้ว ก็เลยลองดูสักตั้งค่ะเผื่อวันนี้จะเป็นของเราก็วันนี้ก็มาถึงหนูก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ก็ มองเห็นถึงโอกาสที่เราจะสามารถนำไปต่อยอดเข้าสู่วงการบันเทิงได้ครับ ก็เลยสนใจด้านนี้อยู่แล้วด้วยก็เลยตัดสินใจเข้ามาในโปรเจกต์นี้ครับผม
ก็วันนี้ได้เพื่อนใหม่เยอะมากๆค่ะ แล้วก็ ได้เห็นท่านคณะกรรมการที่น่ารักทุกคนค่ะ แล้วก็ได้ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านในโปรเจกต์นี้ค่ะ
ของหนูก็จะเป็น Instagram นะคะ G R U N G underscore S R ค่ะ
ของหนูก็เป็น Instagram เช่นกันค่ะ ก็ K underscore T H underscore S underscore J A ค่ะ ทุกทุกช่องทางโซเชียลเลยค่ะ หนูอิมเอมนะคะ N H O O I M A I M ค่ะ ของหนูนะคะ ไอ จี กับ TikTok นะคะ ชื่อว่า J J A S M I N underscore V T ค่ะ
ค่ะ ของหนูนะคะ Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะ K A N T O N G underscore underscore M ค่ะ ก้านตองค่ะ
ก็ขอฝาก Instagram ด้วยนะครับ I T S dot C O M B A T ครับผม
ก็ Instagram เหมือนกันครับ I C E C H A N A K U A สองเก้าครับ
ผม Instagram นะครับ N O N S T O P underscore O X ก็เป็น Instagram เหมือนกันนะครับเอ่อ I I M O R M S A
ก็เป็น ไอ จี นะครับผม C H O L A C H A T underscore K O N G ครับผม
ขอบคุณค่ะ